สวัสดีสวัสดีทุกคน ทางไกลทางไกลสวัสดีสวัสดีเด้อ เพื่อนๆแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ทุกคนสวัสดีสวัสดีเด้อทุกคนมากิน มากินข้าวน้ำเฮา ข้าวเที่ยงทุกคนอันเฮาซื้ออันนั้นมาเอาไปตลาดเสนานิคม ซื้ออัน ที่ ลืมแก่แล้วแก่แล้วอายุมากแล้วแก่แล้ว <laughs> เลยลืมอ๋ออันมันมีหมี่เกี๊ยว แก่แล้วพี่น้องอย่าถือสาเฮาเด้อ <laughs> ก็จะคิดออกว่าสิว่าเฮา มันมีเกี๊ยวหมูมันมีเกี๊ยวอัน น้ำเด้อทุกคน นี่มีเกี๊ยวน้ำหมูแดงนะอันนั้นน้ำทุกคนเด้อเจ้าเก้าเจ้าเจ้าเก้าเฮาเจ้าอันเจ้านายผู้ชายเฮา กินตลอดนี่ เพราะว่าตอนสมัยเรามีชีวิตอยู่เฮาซื้อเฮาไปซื้อให้เราตลอด ตั้งแต่สมัยที่เจ้าขายสามสิบ <laughs> ตั้งแต่มาห้าสิบนี่นี่ห้าสิบพี่น้อง มีเกี๊ยวหมูแดงน้ำพี่น้องจ๋าบอก เห็นแล้วคิดถึงเจ้านายผู้ชาย แล้วก็ไปหลายปีเลยถ้ามาตื่นสมาตรงนี้ปูบาน รีบไปหาที่นี่ไปหารีบไปหาซื้อข้าวให้เราหน่อย เอา เพราะเราไปรายการนั้นนะเพราะว่าเรากับเราอ่ะเป็นศัตรูกันทะเลาะกันตลอด มีเกี๊ยวหมูแดงน้ำพี่น้องจ๋า ก็เจ้าขายอันนี้เนี่ยซื้อห้าสิบ เขาซื้ออันนั้นเขาซื้ออัน เขาซื้อชานม แล้วเราก็มากินน้ำเฮา พี่น้อง ที่จริงบางคนเราใส่น้ำส้มมันจะเสียรสชาติมันบ่ แต่ว่าห้าบาท เอาพี่น้อง ไปพี่น้อง เฮากินต่อเฮาก็ได้